มันมีสูตรชานอนหลับแล้วก็ชา
โอเคเข้าใจของยิว
ไทยนะครับ กลางคืนกลางวัน
ของยิวมันแพงจริง ๆ ค่ะ คือต้นทุนสูงมากแล้วค่าแพ็คค่าอะไรอีกเอางี้ได้ทั้งหมดห้าซอง
สารสกัดนำเข้าจากสหรัฐนะ
ชายิวได้สองสูตร สูตรละหนึ่งส่วนส้มเจนให้ไปสามซองค่ะ ก็รู้ว่าใคร เยอะกว่า
ป๊าป๊าดม ป๊าป๊า
พันบ้านนะ
สองซองก็ ก็
ป๊าป๊า
ตัวละ
ป๊าป๊า
สูตรละตัว
แม่หนู
อันหนมนะครับโอเค
เรียกอะไรขนาดนั้นนะลูก
ป้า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 
ป้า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 
เพราะว่าเขามันมีสองสูตรไงตัวเองแล้วจะให้ยังไง
น่าหันไปยิ้มหวานกัน ปากจุ๊บ
ของผมมันมีสูตรชานอนหลับแล้วก็ชา
โอเคเข้าใจของยิว
ไทยนะครับ กลางคืนกลางวัน
ของยิวมันแพงจริง ๆ ค่ะ คือต้นทุนสูงมาก
สารสกัดนำเข้าจากสหรัฐนะ
ค่าแพ็คค่าอะไรอีกเอางี้ได้ทั้งหมดห้าซอง ชายิวได้สองสูตร สูตรละหนึ่งส่วนส้มเจนให้ไปสามซองค่ะ ก็รู้ว่าใคร เยอะกว่า
ป๊าป๊าดม ป๊าป๊า
พันบ้านนะ
สองซองก็ ก็
ป๊าป๊า
ตัวละ
ป๊าป๊า
สูตรละตัว
แม่หนู
อันหนมนะครับโอเค
เรียกอะไรขนาดนั้นนะลูก
ป้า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 
ป้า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 
เพราะว่าเขามันมีสองสูตรไงตัวเองแล้วจะให้ยังไง
น่าหันไปยิ้มหวานกัน ปากจุ๊บ